จะไปไหนกัน
กลับปัตตานี น้องไปไหน น้องไปขึ้นรถไฟน้องไปไหน ทางนี้ครับไปลงที่ไหนหาดใหญ่ครับ หาดใหญ่ทางที่ทางหน้า อ๋อตรงหน้าพอดี ป้าเขาบอก ไปลงเก้าครับ อีกตู้หนึ่งครับอีกตู้หนึ่งครับ เดินเลยครับ
ขบวนที่ 109 จากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ เที่ยวบริการ 13:45 น.
เอาพี่ขึ้นเลยพี่ขึ้นเลยพี่ขึ้นไปเลยพี่ขึ้นไปเลย เอาขึ้นไปเลย เอาแม่ขึ้นไปเลย แม่ขึ้นไปก่อนเร็ว ล้างขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเร็ว เร็วน้องขึ้นไปเลย เร็ว ขึ้นไปก่อน เอาขึ้นไปน้องขึ้นเร็ว ขึ้นไปเลย เอาขึ้นไปเลย
เยอะ เยอะครับ
เอาไป
น้องแตะก่อนแล้วประตู
เอาคนเต็ม
เต็ม
คนเต็มแล้วป่านนี้
เข้าก่อนลูกของเราเยอะ เข้าก่อนเลยครับน้องอย่าไปยืนขวางประตูนะลูก พี่ถือ
เลขเท่าไหร่ครับ
เหมือนเดิม3364
โอ้อยู่ข้างหลังเลยครับ
ห้อง
แม่จะมาแล้ว
อะไรอ่ะลูก
มันเดิม
โอ้ใจเย็นๆสิลูกใจเย็นๆ
เอ๊ะ นั่งที่เดิมนี่ว่า
เอาไป
พ่อจำได้นะนั่งตรงนี้
นั่งตรงไหน
ตรงนี้
ดูเลขยังไง
นี่ไง
อ๋อ โอเคเอาไปเดี๋ยวไปขนของ บน พี่ยะ
มันที่
บน บนเราไปไหนกันเนี่ย รถไฟไปข้างหน้าไปข้างหลังนี่ รถไฟไปข้างหลังใช่ไหมทำไมรถไฟไปข้างหลังอ่ะ
ถ้าเรานั่งตรงนี้ถ้าเรานั่งข้างหน้ามันก็ไปหน้าถ้าเรานั่งข้างหลังมันก็ไปหลัง
อ๋อ
ตอบจริงๆตอบด้วยความฉลาด
ตอบทำไม
เนอะ
<laughs>
ตอบด้วยความฉลาดจริงไง
เดี๋ยวพี่ทำอะไรลูก
ตัวเลโก้
ก็เลโก้ เลโก้อะไรนี่เขาเรียก
เลโก้
เป๊ปซี่เหรอ่ะ
เลโก้แป๊บซี่
ของปุ้นเลโก้อะไร
เป๊ปซี่
คุณเป็นไอรอนแมน
ผมเป็นไอรอนแมน
แต่ว่าไม่มีตัวเองกัปตันอเมริกา
อืม
แต่ว่านี่คือไอรอนแมนกับขี่เครื่องบินอเมริกา
ขี้โม้
อเมริกาอยู่ที่นี่
ขี้โม้ไหม
ไหน
จริงๆนะอย่างนั้นขี้โม้
ที่บ้าน ไหนไม่มีเลย
คุณเย็นไหมลูก เย็นไหม
มาเลยมานั่งตากแดด
รถไฟอะไรเนี่ยอากาศเย็นจังเนาะ
รถไฟคะแนนเหรอ
รถไฟใหม่เหรอ
รถไฟคะแนนเลยนะรถไฟแดงนะ
รถไฟรุ่นพิเศษ
คืออะไรรถไฟแดงน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาลุกขึ้นก่อนเลยเดี๋ยวปูที่นอนให้ตาแป๊บนึงจะยังไม่เอาลุกขึ้นก่อน
จะปูเลยเหรอเดี๋ยวก่อนก็ได้
ปูตาได้นอนยาวเลยไง
จิ๊บแบงปังจิ๊บแบง
จะไม่ต้อง พูดดี
พูดไหนพูดใหม่สวัสดีครับใหม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้อะไรเรามาทำอะไร
เราขึ้นรถไฟ
มารีวิวอะไรนะ
รีวิวขึ้นรถไฟ
รีวิวคือรถไฟไปไหน
ไป
ๆไปหาดใหญ่
หาดใหญ่
อ๋อจากที่ไหนไป
จากรถไฟ
จากกรุงเทพ
จากหัวลำโพง
ลำพูไปหาดใหญ่
ไปไหน
ไปหาดใหญ่ไปหัวลำโพง
แล้วนี่เราถึงไหนแล้วเนี่ย
เราถึงใกล้แล้วนี่ครับ
เราใกล้ถึงไหน
ใกล้ถึงกรุง
สามเสน
สามเสนครับ
โอ้ยสามเสนเองเหรอเพิ่งออกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วปุ้น อากาศเย็นเป็นไงมั่งรถไฟอากาศแอร์เป็นไงเย็นไหม
เย็นสิครับ
เย็นมากเลยใช่ไหม
ใช่สิครับคิดมากเลยครับ
นั้นปุ้นซื้ออะไรมาน่ะ
เพิ่งซื้อ
ซื้อที่ไหนครับ
ที่ตลาดครับ
โอ้ยซื้อตลาดอะไร
ตลาดต้องตูนครับ
ไม่ใช่
ตลาดอ้วนครับ
ตลาดสำอะไร
ตลาดตาอ้วน
สำเพ็ง
ตาพง
สำเพ็ง
ตาพง
พี่มาพูดกับน้องหน่อยเร็ว
ไปเลยไปช่วยน้องพูดหน่อยไป
โอ้น้องพูดไม่ถูกนะถ้าพี่
เออน้องพูดไม่ถูกไปพี่ลุกขึ้นเลยไปช่วย
ไม่ช่วยพูดน้องก็พูดไม่ถูก
เอาไปลุกไปช่วยพี่ช่วยน้องไป
แล้ว
เร็วมาแอบอยู่เนี่ยมาเร็ว
เออ
ผมว่าจะไปทางหน้าต่าง
ชนตาชนตาลูกชนตา
ปล่อยอะไร
ชนตาชนตา
มาเร็ว
ไอ้เล่นแมนมันหายไปไหนเนี่ย บีบี บี ไปตานอน
ตาไม่สบาย
น้องก็ไม่น้องกลัวน้องไม่สบาย
เมื่อกี้ ไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อกี้เห็นน้องไม่สบายพอกินยาก็หายเลย กินนั่นเรื่องเจอ
สวัสดีครับเร็ว
ครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ หืม พี่
วันนี้เราจะมาชมรถไฟใหม่ครับ
กินอะไรอ่ะรถไฟมางัง
ครับรถไฟเก่าครับ
นี่รถไฟเก่าใช่ไหม นี่คือรถไฟเก่าใช่ไหมครับ
นะครับ
แล้วเขาโบกอะไรอะลูกกัน
โบกรถครับ
โบกรถไฟใช่ไหม เอ้าทำไมมีสองหัว
แล้วนี่เล่นอีกไหมนี่ เด็ก นี่เล่นอีกไหม ขี้มูกก็ใช้ผ้าแบบ ผูกยางใส่
เอาไว้ให้คนขับ
นึกว่าข้างหลังเสียแล้วข้างหน้ามาลาก <laughs>
เขาบอกเลยว่า เขาบอกให้
ก็บอกให้คนข้างหลังอ่ะเห็นว่ากำลังไปอยู่ข้างหน้า ไปได้เรื่อยๆ
รถไฟ
ขี้มูกกับพี่ นี่ทิชชู่จี
ก็ตั้ง
เอ้ยอย่าพูดสิ ใส่ด้วย
เอาพี่ปันนี่เราจะไปไหนครับ
ไป
จะไปไหนครับ <laughs> เราจะไปไหนกันเนี่ยฮะ เราจะไปไหนแล้ว อ้าวไม่รู้เหรอ นี่เราข้ามสะพานแล้วเนี่ย นั่นใครนั่งตรงข้ามลูกอ่ะ หืม
ทวด
ชวดอะไร
ทวดที่ ยังสวยอยู่
ไอ้เนี่ยทวดสวยเนี่ย
ไม่ใช่แม่เฒ่า
แล้วพี่ปันได้อะไรมาบ้างครับวันนี้ที่เราไปกรุงเทพกัน ได้อะไรบ้างครับ
เยอะกว่า100,000
อะไรล่ะได้อะไรบ้าง
ได้น้ำนี้ครับ
ได้อะไร
ได้นี้ด้วย
อุ้ยทำไมแดดส่องอ๋อได้นี่ของใคร
ของผมครับ
อ๋อ
ก็บอกมันไปแล้วไง
ไอ้นี่มือใครครับ
มือแม่นั่นแหละ
นี่ของอะไรนี่อ้วน
อ๋อนี่คืออะไร
มันจะ แล้วก็นี้
พิงเกิล อุ้ยนี่อะไรเนี่ยเรากำลังขับไปเราก็อยู่ที่ไหนครับพี่
สะพานโค้งใต้เมืองธรรมราช
สะพานอะไร
สะพานโค้ง
สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นไงสูงไหม
ไม่สูง
มีเรือไหม
ผักตบชวา
โอ้ผักตบทั้งนั้น
ไม่มี
น้ำแดง
แม่ไม่เอาแล้ว
อุ้ยควันอะไรเต็มเลยนู่น ระบายความร้อน
เขาก่อสร้างอะไรสักอย่าง
ไม่นะโรงไฟฟ้าลูก โรงไฟฟ้าระบายความร้อน